สวัสดีครับวันนี้ก็มีเข้าใหม่มา1คันนะครับคันนี้เป็นเมกานะครับ เครื่องเป็น jo8c นะครับคัสซีไทยคันนี้รถเป็นรถ มือสองนะครับ คันนี้คัสซีไทยมือสองรถใช้4ปีนะครับเดี๋ยวให้ดูสภาพรอบๆคันก่อนนะครับ อันนี้รถอู่หันษานะครับ สำหรับคันนี้ อันนี้คือ4ปีนะครับ ลูกค้าเอามาเทิร์นเปลี่ยนเป็นยาง9นะครับ สำหรับคันนี้ ก็จะมี ริ้วรอยบ้างครับรถ4ปีแล้ว กระบะมีตรงนี้สนิม อันนี้คือข้อเสียของพวกที่โป๊มานะครับ คือตอนซื้อมันจะเนียนครับแต่ว่าพอเก่าไปอายุประมาณนึงมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ปกติถ้าทางอู่เราเองจะไม่โป๊นะครับ เนี่ยโป๊มาอย่างเงี้ยครับตอนซื้อมาเนียนเนียนกริบเลยครับ พอใช้ไปสักพักหนึ่งมันจะออกอาการอย่างนี้แหละครับ มันจะผุเร็วกว่านะครับ คันนี้ jo8c นะครับเครื่อง210ท้ายก็มีรอยบ้างครับลอกล่อนไปปกติครับตามการใช้งาน เดี๋ยวไปดูพื้นกระบะนะครับ โอ้ มีระแนงนะครับ มีคอกนะครับอันนี้ เจ้าของเก่าน่าจะเอาไปขน เห็นเจ้าของเก่า เชิญยางก้าวไปเพื่อที่จะเอาไปขนพวกมันขนอะไรนะครับคอกนี้น่าจะไว้ขนมันนะครับ นี่ก็ให้ไปด้วยนะครับสำหรับอันนี้ ลืมให้ดู อันนี้ ชะชุบนะครับ เจ้าของซื้อมา คันนี้เกือบ 900,000 นะครับ ตอนซื้อมา4ปีที่แล้วนะครับ ใช้งานมา4ปี นี่ เบรกทิฟฟี่นะครับ คันนี้นะครับ หัวก็ยังสวยอยู่นะครับ ไม่ได้มีรอยอะไรครับ หัวโอเคครับ กันชน อ๋อไฟหน้านั้นมีแตกครับข้างหน้า ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็มี เราดูตรงคัสซีนะครับ ซีก็ถือว่าโอเคครับไม่ได้เป็นไร ซีไม่ได้ผุอะไรครับ เดี๋ยวเดินดูคัสซีทั้งหมดเลยครับ กระทะชุบนะครับ คันนี้คัสซีเป็นคัสซีไทยแต่คัสซีเป็น KR นะครับรหัสคัสซีเป็น KR หน้าตามันจะคล้ายๆ FD มากๆครับ ก็เลย ถ้าไม่ดูรหัสก็ ดูยากนะครับ แทบจะไม่รู้เลยครับ ต้องดูที่รหัสนะครับ สำหรับอันนี้นี่ 4 ปีนะครับคันนี้ เดี๋ยวให้ดูภายในครับ นี่นะครับภายในนะครับ ภายในก็สะอาดเรียบร้อยดีอยู่ครับ โค้งแผงข้างประตูนะครับ คันนี้ดัมเส้นเดียวแสดงว่าเป็นยิงลมนะครับ ตัวยิง ขึ้นให้ดูครับภายใน นี่นะครับภายใน ก็ถือว่าสะอาดค่อนข้างสะอาดอยู่ครับ ครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูเลยครับ โอเคครับติดง่ายอยู่นะครับ jo8c ครับ เดี๋ยวลองแอร์ครับ แอร์ temp check on off อันนี้ว่า เปิดยังไงเนาะอ๋อนี่คิดนะ ไม่แน่ใจว่าแอร์เปิดไงนะ ลมไม่ออกครับ หรือเขา มีคัตเอาต์ตรงไหนไหมครับไม่แน่ใจครับ เดี๋ยวไม่เปิดนะครับ ก็คันนี้ เร่งครับ เครื่องเป็น jo8c นะครับ เครื่องก็ นี่นะครับ ก็ใครสนใจนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เครื่องสำหรับคันนี้ก็เปิดราคาที่ 640,000 นะครับต่อรองได้นะครับ สภาพโดยรวมก็ถือว่าโอเคครับสำหรับราคานี้นะครับ ได้ jo8c นะครับ ภายในสะอาดสะอ้านดีครับ ใครอยากสวยเอาไปเก็บสีหน่อยก็ใช้ได้ครับ ก็090นะครับ259นะครับ0646นะครับใครสนใจก็ลองเข้ามาชมเข้ามาดูก่อนได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ ครับก็ ลองเปิดแอร์ดูนะครับเปิดแอร์ก็เย็นอยู่นะครับคันนี้ แอร์เย็นใช้ได้ครับ ใครหาอยู่ก็ลอง ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ โอเคแอร์เย็นนะ โอเคนะครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับขอบคุณที่รับ